คุณผู้ฟังครับดวงอาทิตย์ขึ้นตั้งฉากกรุงเทพมหานครครั้งแรกของปี หลายคนบอกเอ๊ะแบบนี้ร้อนที่สุดจริงหรือเปล่าไปติดตามกันในช่วงของ MCOT Update กันเลย น่าสนใจมากนะครับเหตุการณ์นี้ครับกรณีของดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกครับร้อนที่สุดจริงไหม โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับที่เราเรียกว่า NARIT เนี่ยนะครับได้เผยว่า 27 เมษายนเวลาประมาณสัก 12:16 น.นะครับดวงอาทิตย์จะมีการตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกในรอบปี 2566 เลยครับเวลาดังกล่าวนั้นถ้าสังเกตจากสุด บริเวณวัตถุกลางแดดจะดูไม่มีเงาครับเนื่องจากว่าฉากไร้เงาจะตกบริเวณวัตถุพอดิบพอดีเลยครับคนยืนก็ไม่มีเงาครับจึงไม่มีเงาทอดออกมานั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าหลายคนที่สงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้แล้ว เป็นวันที่ร้อนที่สุดหรือเปล่า เรื่องนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาได้บอกนะครับว่า วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นวันที่ร้อนที่สุดมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยครับพวกเกี่ยวกับปริมาณฝนมีกลุ่มเมฆหมอกเยอะแยะหรือว่ามีพื้นที่ที่เป็นร่มเงาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับปัจจัยองค์ประกอบเหล่านี้อิทธิพลของมรสุมไหมครับความร้อนสะสมไหมครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำลายสถิติสูงสุดที่วัดได้ณสนามบินดอนเมืองเมื่อ 22 พฤษภาคม 2526 นะครับอุณหภูมิวันนั้นเนี่ย 40.8 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับส่วนการคาดการณ์ลักษณะอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนั้นวันนี้มีเมฆมากครับมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่อุณหภูมิ 33-36 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานำมาอัปเดตคุณผู้ฟังครับในช่วงเวลาของรายการตรงนี้แถวๆคุณผู้ฟังนะครับร้อนไหมครับเนี่ยฮะครับผมร้อนที่ไหนจะเท่าเราร้อนใจครับคุณผู้ฟังครับร้อนใจที่ไหนจะเท่าเราร้อนเงินฮะ ขอให้ทุกอย่างอยู่ในจุดพอดีพอดีก็ ที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับ